สวัสดีครับ คลิปในวันนี้ครับผมจะมาสอนทุกคนทำระบบหนึ่งที่มีคนขอเข้ามาเยอะมากๆนะครับนั่นก็คือระบบการยืมคืนอุปกรณ์ภายในองค์กรของเรานั่นเองครับซึ่งจริงๆ template เรื่องของการยืมคืนนะครับเรามีการแจกฟรีแล้วก็ทำวิธีใช้ไปแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปปรับแต่งนะครับใครอยากที่จะเอาไปใช้งานในองค์กรของเรา แล้วมันมีต้องปรับนู่นนั่นนี่แล้วไม่รู้จะปรับยังไงครับวันนี้ครับผมจะมาจับมือทุกคนทำเลยครับทีละขั้นทีละตอนเพื่อที่เวลาที่เราจะปรับตรงไหนเนี่ยทุกคนจะได้รู้ครับว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ผมก็จะมีแทรกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยวิธีการปรับเข้าไปด้วยครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วก็สามารถเปิดคอมพิวเตอร์ครับ แล้วก็ทำตามพร้อมกันกับผมไปได้เลยครับ โอเคครับและระบบยืมคืนที่เราจะมาทำวันนี้นะครับ เราจะทำระบบยืมคืนประเภทที่อุปกรณ์หรือสินค้าแต่ละตัวเนี่ยมันมีแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้สนใจว่าอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยมันมีกี่ชิ้น แต่ว่าเราจะทำการเช็คครับว่าอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยมันมีสถานะเป็นยังไง ตอนนี้มันพร้อมให้ยืมหรือเปล่านะครับ หรือตัวไหนมันไม่พร้อมให้ยืมเนี่ยเราสามารถดูได้แบบง่ายๆยังไงว่า ตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากจะยืมของเนี่ยผมยืมของชิ้นไหนได้บ้างนะครับ template ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ครับ เพราะฉะนั้นเรามาทำกันเลยครับ ให้ทุกคนครับเข้ามาที่หน้า Google Sheet ของเรานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อก่อนครับ หลังจากนั้นครับเราจะมาสร้างหน้าแรกของเรานะครับ ก็คือหน้าข้อมูลอุปกรณ์ก่อนนั่นเองครับ ผมก็จะเปลี่ยนชื่อข้างล่างนะครับ และคอลัมน์ที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะขยายขนาดของคอลัมน์ไปพร้อม ๆ กันนะครับ ก็ให้ทำการลากคลุมแล้วก็กด Shift ค้างไว้แล้วก็ทำการลากอะไรแบบนี้ครับ หลังจากนั้นผมจะใส่เป็นตัวอย่างสัก 2-3 ข้อมูลนะครับสมมติผมใส่ประมาณนี้ประมาณ 5 ตัวนะครับ ส่วนในเรื่องของรูปเนี่ยเราจะไปใส่ในโปรแกรม AppSheet ของเรานะครับ แล้วก็เช่นเดียวกับสถานะนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นสูตรนะครับ แล้วก็ผู้ครอบครองอุปกรณ์ด้วยแล้วก็วันที่ยืมล่าสุดด้วยนะครับ เดี๋ยวตรงไหนที่เป็นสูตรเดี๋ยวผมถมเป็นสีเทาแบบนี้ลงไปก่อนนะ เรียบร้อยนะครับ ข้อมูลอุปกรณ์เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะครับ ให้รู้ว่าเนี่ยคือข้อมูลที่เป็น Master Data หรือที่เราต้องกรอกก่อนที่จะต้องใช้งานนั่นเองครับอันดับต่อมานะครับเราก็จะมาทำหน้าข้อมูลพนักงานนะครับ เราจะได้รู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนยืมอุปกรณ์ของเราไปนะครับ ผมทำเป็นสีแดงเหมือนกัน โดยข้อมูลพนักงานเนี่ยผมใส่คร่าวๆเป็นประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากได้คอลัมน์มากกว่านี้ก็สามารถใส่ได้นะครับ อย่างเช่นอยากได้ชื่อเล่น อยากได้ที่อยู่ของพนักงาน อยากได้เบอร์ติดต่อสมมติผมเพิ่มเป็นเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ก็สามารถแทรกคอลัมน์เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นผมใส่ชื่อง่าย ๆนะครับ เวลาจะใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้เราปรับตรงนี้ครับเป็นข้อความธรรมดาก่อนนะครับ ไม่งั้นศูนย์ข้างหน้าเนี่ยมันจะหายไปผมใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการใส่เป็นแผนกเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วส่วนรูปพนักงานเนี่ยเราก็จะไปใส่ใน appsheet เช่นเดิมนะครับ เราทำหน้าข้อมูลอุปกรณ์ของเราเสร็จแล้ว หน้าข้อมูลพนักงานเสร็จแล้วต่อไป เราจะไปทำหน้ายืมและก็หน้าคืนกันครับ ผมก็ทำการสร้างชีตขึ้นมาใหม่ 2 ชีตเลยครับ ก็คือชีตยืม แล้วก็ชีตคืนแบบนี้ครับแล้วทำการเปลี่ยนสีให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ให้รู้ว่า 2 ชีตนี้ใช้งานค่อนข้างบ่อยเป็น transaction data นั่นเองครับ คอลัมน์ก็จะมีบอกครับว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ที่พนักงานยืมนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรที่เขายืมไป แล้วก็มีชื่อพนักงานสมมติผมอยากจะเพิ่มเป็น หมายเหตุนะครับ ผมก็ทำการเพิ่มคอลัมน์แบบนี้ครับ แล้วก็พิมพ์ว่าหมายเหตุในการยืมครั้งนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับเราทำการสร้าง dropdown นะครับให้กับคอลัมน์ชื่ออุปกรณ์และชื่อพนักงานนะครับ โดย dropdown ในชื่ออุปกรณ์นะครับ เราก็ทำการไฮไลท์ตั้งแต่ B2 นะครับยาวลงมาข้างล่างนะครับ ให้ทำการกด Shift Control แล้วก็ล่างนะครับสำหรับ Windows แล้วก็เป็น Shift Command ล่างสำหรับ Mac นะครับ แล้วก็คลิกขวาครับ เลือกเมนูแบบเลื่อนลงแบบนี้ครับ แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นเลือกเมนูแบบเลื่อนลงจากช่วงนะครับ ตรงนี้ครับเราก็ไปเลือกในช่วงของอุปกรณ์ได้เลยครับ เราก็เลือกตั้งแต่ A2 นะครับ ยาวจนถึง A แบบนี้ครับ ก็คือให้ยาวลงไปสุดข้างล่างเลยนะครับ แล้วก็กดตกลงครับ แล้วผมก็จะเปลี่ยนให้เป็นแบบลูกศรนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นเลย ต่อไปครับเราก็จะทำ dropdown ในส่วนของชื่อพนักงานนะครับ ก็ทำเหมือนกันเลยครับ เลือกตั้งแต่ C2 ครับ ยาวลงมาข้างล่างนะครับ คลิกขวาเลือกเมนูแบบเลื่อนลงนะครับ เลือกเมนูแบบเลื่อนลงจากช่วงนะครับ แล้วก็มาที่พนักงานครับ เลือกที่ A2 ยาวลงไปถึง A แบบนี้ครับ เลือกตัวเลือกขั้นสูงครับ เลือกเป็นแบบลูกศร กดเสร็จสิ้นไปได้เลย เรียบร้อยครับ แค่นี้ครับ ส่วนวันที่ครับ เราก็อยากให้เป็น dropdown วันที่ขึ้นมาเลือกนะครับทำเหมือนเดิมครับ เลือกตั้งแต่ A2 ยาวลงมาข้างล่างนะครับ คลิกขวา เลือกเมนูแบบเลื่อนลงนะครับ แล้วคราวนี้ครับ ให้เราเลือกเป็นวันที่ที่ถูกต้องแบบนี้ครับ แล้วกดเสร็จสิ้นเลย แค่นี้ครับ ตรงวันที่เนี่ยมันก็จะมีdropdown ให้เลือกนะครับ ชื่ออุปกรณ์ก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกัน ส่วนชื่อพนักงานก็เลือกได้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็ Copy อันนี้ไปวางที่ยืมแบบนี้ได้เลยครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ทั้งยืมทั้งคืนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเหมือนกัน เราแค่แยกชีตแค่นั้นเองครับ ให้มันสามารถดูข้อมูลได้ง่ายนะครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะลองใส่ข้อมูลคร่าวๆดูก่อนนะครับ สมมุติแบบนี้นะครับ แล้วผมเปลี่ยนฟอนต์แล้วก็จัด format ข้างหน้าตรงนี้ สมมุติมีการยืมเกิดขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการในหน้าข้อมูลอุปกรณ์เนี่ยก็คือสถานะครับของอุปกรณ์ 2 ชิ้นนี้เนี่ยมันต้องขึ้นว่า not available ถูกไหมครับ แล้วก็ต้องบอกด้วยว่าใครเป็นคนยืมไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะครับ ก็อันดับแรกครับในส่วนของสถานะครับ ง่ายมากๆครับวิธีการเนี่ยคือผมจะทำการนับครับว่าถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ตัวนี้ครับมีการยืมในหน้ายืม แล้วลบกับในหน้าคืน แล้วมันลบกันเป็นศูนย์พอดีครับ ก็คือยืมไปเสร็จปุ๊บก็มาคืนทันที ยืมมี 1 ครั้ง คืนมี 1 ครั้ง แบบนี้ครับก็จะลบกันเป็นศูนย์ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะให้ขึ้นว่า available แปลว่ามีคนคืนมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย แต่ถ้าเกิดว่ามีการยืมและคืนลบกันไม่เป็นศูนย์นะครับ เช่นผมมีการยืมไป แต่ว่ายังไม่ได้คืนเหมือนในเคสแบบนี้ครับ มันก็ต้องขึ้นว่า not available นั่นเอง ซึ่งสูตรเนี่ยเราก็จะใช้สูตร count if นะครับในการนับว่า เอ๊ะ อุปกรณ์นี้เนี่ยในหน้ายืมเขายืมไปกี่ครั้ง อุปกรณ์นี้ในหน้าคืนเขาคืนไปกี่ครั้งนะครับ เอามาลบกัน แล้วก็ใส่ if คุมไว้ครับ ถ้าเกิดว่าลบกันแล้วเป็นศูนย์นะครับ ก็จะให้ขึ้น available ลบกันไม่เป็นศูนย์ก็ให้ขึ้น not available นั่นเองครับ ดึงสูตรยาวลงมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งทุกคนจะสังเกตว่าเวลาที่เราดึงยาวลงมานะครับ ข้างล่างเนี่ยมันก็ยังขึ้นสูตรตามมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใส่ if คลุมอีกอันหนึ่งเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่าข้อมูลในคอลัมน์ A เนี่ยมันไม่มีนะครับ เราก็จะให้มันไม่ต้องโชว์อะไรแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็ดึงยาวลงมาอีกครั้งหนึ่งครับ แค่นี้ข้อมูลก็จะหายไปแล้วนะครับ ก็จะสังเกตได้เลยครับว่าตอนนี้เนี่ยอะไรที่มีการยืมไปแล้วนะครับ กุญแจ รถส่งของกับเลนส์กล้องเนี่ยก็จะขึ้นเป็น not available นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนมาดูที่หน้า Google Sheet เนี่ยบางทีมันแอบดูยากนิดนึงนะ เพราะว่าสีมันเหมือนกันนะครับ แบบนี้ครับ ทุกคนสามารถลากคลุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนสีตามข้อความได้นะครับ โดยให้เลือกที่จัดรูปแบบตามเงื่อนไขแบบนี้ครับ หลังจากนั้นครับให้เลือกว่าถ้าให้ข้อความคือนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า available แบบนี้ครับ เราจะสามารถเปลี่ยนสีของคำว่า available ได้นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนสีให้เป็นตามต้องการได้เลยสมมติให้เป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือจะเป็นสีขาวแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ให้ทำการเพิ่มกฎครับ แล้วก็บอกว่าถ้าข้อความเป็น not available นะครับ เราก็จะให้เป็นสีแดงแบบนี้ครับ กดเสร็จสิ้นไปได้เลยครับเราก็จะได้ 2 กฎแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เวลาที่มันมีอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ แล้วมัน available เนี่ยมันก็จะขึ้น available แล้วก็เพิ่มสีให้แบบอัตโนมัติเลยครับ คอลัมน์ต่อมานะครับก็คือผู้ครอบครองอุปกรณ์ปัจจุบันนะครับ เราก็สามารถใส่สูตรแบบนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายครับว่าสูตรแบบนี้เนี่ยทำยังไง แต่วิธีการคือเราก็สามารถเอาสูตรมาวางนะครับ แล้วก็ดึงยาวลงมาแบบนี้ได้เลยครับแบบนี้ครับสูตรก็จะบอกเลยครับว่าตัวที่ not available นะครับ ใครกันแน่ครับที่เป็นคนยืมไปนะครับ และวันที่ยืมล่าสุดเราก็ใส่สูตรเดียววันนี้เข้าไปได้เลยครับ เพียงแค่เปลี่ยนคอลัมน์นิดนึงแค่นั้นเองครับแบบนี้ครับเราก็จะได้วันที่ครับ ให้ทำการเปลี่ยน format ได้เลยครับ ทีนี้ครับผมจะมา test สูตรของเราก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนให้นาย A เนี่ยทำการคืนของนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สมมุติผมใส่เป็นวันนี้ครับนาย A คืนของโดยอุปกรณ์ที่เราจะคืนครับก็คือกุญแจรถนะครับ คนที่คืนก็คือนาย A สมมติหมายเหตุไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเรากลับมาดูหน้านี้ครับ จะสังเกตได้เลยครับว่าก็จะกลับมาเป็น available แล้วนะครับ สาเหตุก็คือเพราะว่าผมมีจำนวนการยืมและคืนเนี่ยที่เท่ากันที่1นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะขึ้น available และพอขึ้น available นะครับ ในคอลัมน์ D และ E เนี่ยเขาก็จะไม่ทำการหาว่าผู้ครอบครองปัจจุบันคือใคร และก็ไม่หาด้วยว่าวันยืมล่าสุดคือใครนั่นเองครับและทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าเกิดว่าสิ่งของเนี่ยมีการยืมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะแสดงคนที่ยืมครั้งล่าสุดได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ผมก็จะทำการพิสูจน์ให้ทุกคนดูนะครับ สมมุติถ้าเกิดว่ากุญแจรถส่งของนะครับมีการยืมอีกครั้งหนึ่งครับโดยนายดำแบบนี้นะครับ ถ้าเรากลับเข้ามาดูจะสังเกตได้ว่าข้อมูลในหน้าอุปกรณ์ของเราเนี่ยก็จะแสดงถูกต้องแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็จะรู้แล้วว่าผู้ครอบครองอุปกรณ์ปัจจุบันตอนนี้ก็คือนายดำและวันที่ยืมล่าสุดเนี่ยมันก็จะดึงมาจากบรรทัดนี้นั่นเองครับ และทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าสูตรนี้มันทำยังไงนะครับ ผมก็จะมาอธิบายให้กับทุกคนฟังคร่าวๆนะครับ สมมุติว่าตรงนี้ครับเป็นตารางอุปกรณ์ที่มีการยืมนะครับ สูตรที่เราใช้นะครับ เราจะใช้สูตรฟิลเตอร์ก่อนนะครับ โดยผมจะทำการฟิลเตอร์ข้อมูลนะครับของคนที่ทำการยืมของนะครับ โดยถ้าเกิดว่า อุปกรณ์ที่ยืมในที่นี้นะครับก็คือกุญแจรถ ผมจะหาว่าคนที่ยืมกุญแจรถล่าสุดคนสุดท้ายเนี่ยคือใครนะครับ ผมก็ทำการใช้สูตรฟิลเตอร์นะครับ โดยทำการฟิลเตอร์ข้อมูลในคอลัมน์ C นั่นก็คือชื่อของคนที่ยืมอุปกรณ์ทั้งหมดนั่นเอง แล้วก็ให้คอลัมน์ B นะครับก็คือชื่ออุปกรณ์เนี่ยเท่ากับ F12 ก็คือกุญแจรถส่งของนั่นเองครับผมก็จะได้คนที่ทำการยืมกุญแจรถส่งของขึ้นมาทั้งหมดนะครับ ซึ่งผมก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วยสมมติผมเปลี่ยนเป็นคุณนกแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นครับผมก็จะลองนับดูเพื่อเป็นการเช็คด้วยครับว่า แล้วกุญแจรถส่งของเนี่ยมันมีการยืมไปในตารางนี้ทั้งหมดกี่ครั้งกันแน่ ผมก็ใช้สูตรทำการ sum ข้อมูลในคอลัมน์ B ตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการ sum ตามเงื่อนไขว่าเฮ้ยให้มันเท่ากับกุญแจรถส่งของนะครับ ผมก็จะได้มาเท่ากับ 7 เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมอยากได้ชื่อของคุณนกนะครับ ซึ่งเป็นคนที่ยืมคนสุดท้ายเนี่ย แล้วมันจะอยู่ในลำดับที่ 7 เนี่ย ซึ่งตรงกับที่เรานับมาตรงนี้พอดีนะครับ ผมก็จะใช้สูตร index เลยครับ โดยผมจะใช้สูตร index นะครับ แล้วก็พารามิเตอร์แรกนะครับ ผมจะใส่เป็นข้อมูลของคนที่ยืมทั้งหมดนะครับ นั่นก็คือตั้งแต่ G4 ถึง G10 ตรงนี้ครับ แล้วก็พารามิเตอร์สุดท้ายครับ ผมจะใส่เลข 7 ลงไปตรงนี้ครับ ที่ผมนับมาเมื่อกี้แหละครับ ผมก็จะได้เป็นชื่อคุณนกนั่นเอง อันนี้ก็คือวิธีการใช้งานสูตรเมื่อกี้นั่นเองนะครับ ว่าเราสามารถใช้วิธีแบบนี้ในการดึงคนที่ยืมล่าสุดได้นะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นวิธีเดียวนะครับกับการที่เราดึงข้อมูลของวันที่ยืมล่าสุดด้วยนะครับ แทนที่เราจะไปดึงข้อมูลจากข้อมูลคนที่ยืมนะครับ เราก็ไปดึงข้อมูลวันที่นั่นเองครับ เราก็จะได้วันที่ยืมล่าสุด แล้วก็ผู้ครอบครองอุปกรณ์ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ทำการใส่ if คุมเข้าไปครับว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น available นะ เราก็ไม่ต้องแสดงข้อมูลอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น not available เราก็ค่อยแสดงข้อมูลเมื่อกี้ที่เราใส่สูตรเข้าไปเนี่ยเข้ามานั่นเองครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นครับเราจะทำอีกข้อมูลอีกหน้าหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเป็นหน้ารายงานและอันนี้จะเป็นหน้าที่ชื่อว่าอุปกรณ์ที่ว่างอยู่นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนชื่อเป็นอุปกรณ์ที่ว่างอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นรายงานนะครับ ก็คือไว้ดูอย่างเดียวผมจะใช้เป็นสีเขียวนะครับ โดยในหน้านี้เนี่ยผมก็จะใส่ query เข้าไปนะครับ ในการดึงข้อมูลจากข้อมูลอุปกรณ์นะครับ และเลือกเฉพาะข้อมูลอุปกรณ์ที่เป็น available เท่านั้นนะครับ ก็ใช้วิธี query แบบนี้ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจและสงสัยว่าอยากจะปรับแต่ง query นี้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างบนตรงนี้นะ ทุกคนสามารถกดเข้าไปดูคลิปวิดีโอที่ผมอธิบายเกี่ยวกับสูตร query ไว้ตรงนี้ได้นะครับแค่นี้ครับเราก็จะได้เฉพาะอุปกรณ์ที่ available มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ทำการจัด format ให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเอาข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับมาทำเป็นแอปยืมคืนอุปกรณ์กันครับ ก็ให้ทุกคนนะครับมาที่หน้าไหนก็ได้นะครับ แล้วก็กดที่ส่วนขยายครับ แล้วก็เลือกที่ appsheet กดสร้างแอปได้เลยครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ เราก็จะได้แอปของเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้กด Customize with appsheet นะครับ เพื่อทำการแก้ไขข้อมูลในหน้า appsheet ของเราได้เลยนะครับมาตรงนี้ครับเราจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยตารางที่ระบบ add มาให้เราเนี่ยมีแค่ตารางเดียวนะครับ ก็คือตารางข้อมูลอุปกรณ์ของเรานะครับ เราต้องการเพิ่มครับ ก็ให้เราทำการเพิ่มนะครับ ในส่วนของข้อมูลพนักงานนะครับ เราก็กด add ไปได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่า เราอยากให้แอปนี้เนี่ยแค่ทำการ add ข้อมูลอย่างเดียว delete หรืออัปเดตไม่ได้นะครับ เราก็ติ๊ก 2 อันนี้ออก แต่ถ้าอยากให้ทำได้ทั้งหมดเนี่ยก็ติ๊กทั้งหมดแบบนี้ครับ กด add to app ได้เลย แล้วก็ add อีก 2 ตารางด้วยนะครับ ก็คือตารางยืมและตารางคืนครับแค่นี้เป็นอันเรียบร้อยนะอันดับแรกครับเราก็จะมาทำการเปลี่ยน Data Type ให้เรียบร้อยนะครับ ให้ทุกคนไล่เลยครับทีละตารางนะครับ ก็มาที่หน้าข้อมูลอุปกรณ์ของเราก่อนนะครับ key นะครับเราจะเลือกเป็นชื่ออุปกรณ์นะครับ ถูกต้องแล้วครับ แล้วก็ชื่ออุปกรณ์เนี่ยก็จะเป็น text ส่วนรูปตรงนี้ครับเราอยากให้อัปโหลดได้เนี่ยเราก็จะเลือกเป็น image แบบนี้นะครับ วันที่ยืมล่าสุดครับ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น date ครับ แล้วก็เราจะติ๊ก label ที่รูปด้วยนะครับ เราจะได้เห็นรูปของอุปกรณ์ของเราครับแค่นี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เราก็กดเซฟไปได้เลยนะครับ มาที่ข้อมูลอุปกรณ์ของเราตอนนี้นะครับ ก็จะสังเกตได้เลยว่าถ้าเราแก้ไขนะครับ เราสามารถเพิ่มรูปอุปกรณ์กุญแจรถของเราได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปหารูปกุญแจรถมา เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ผมทำการใส่รูปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำการกด refresh นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรากลับไปดูที่หลังบ้านใน Google Sheet ของเรานะครับ ที่อุปกรณ์นะครับ เราจะสังเกตได้เลยว่าตอนนี้เรามีรูปอุปกรณ์ขึ้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาแก้ที่ข้อมูลพนักงานนะเปลี่ยนตรงรูปนี้ครับเป็น image ได้เลยครับ แล้วก็ label ครับเราก็จะลงมาติ๊กที่รูปพนักงานเช่นเดียวกันครับ แล้วเราก็สามารถใส่รูปพนักงานตรงนี้เข้าไปได้นะครับ โอเคครับ เราก็สามารถเอารูปพนักงานนะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยครับ ก็ทำการเลือกรูปที่เราเซฟมานะครับ และแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มข้อมูลนะครับ เราก็กดบวกตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลพนักงานใหม่เข้ามานะครับ แล้วถ้ากลับไปดูที่ชีตของเรานะครับ เราก็จะสังเกตได้เลยว่า เรามีข้อมูลพนักงานใหม่ที่เราใส่ที่ appsheet เมื่อกี้เข้ามาแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับเราจะมาปรับในส่วนของตารางคืนและตารางยืมกันนะครับ ก็ key ในที่นี้ครับเราจะใช้เป็น row number นะครับให้ทุกคนไปติ๊ก row number นะครับ ซึ่งการใช้ row number เนี่ยมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือมันง่ายนั่นเองครับ เราไม่ต้องไปสร้างคอลัมน์เพิ่มนะครับ ให้มันสับสนอะไร แต่ข้อเสียก็คือถ้าเราใช้พร้อมๆกันหลายคนเนี่ยบางทีมันอาจจะเซฟไม่เข้าได้นะครับ เพราะว่า row number คือมันจะใช้แถวนะครับของตัว Google Sheet นะครับเป็นการระบุว่าข้อมูลนี้เนี่ยมันอยู่ในแถวไหนนั่นเอง บางทีเราใช้พร้อมกันหลายๆคนเนี่ยมันก็อาจจะใช้แถวเดียวกันซ้ำๆนะครับทำให้มันไม่สามารถเซฟข้อมูลเข้าไปได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าโปรแกรมของเราเนี่ยจะใช้งานพร้อมกันหลายคนนะครับ ผมแนะนำให้สร้างคอลัมน์แยกครับ เพื่อทำการสร้างเป็น transaction ID นะครับแต่เบื้องต้นเราใช้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนชื่ออุปกรณ์นะครับ เราอยากให้มันทำการ refer ไปที่ตารางข้อมูลอุปกรณ์นะครับ ก็ให้เลือกเป็น ref แบบนี้ไปได้เลยครับ แล้วพอหลังจากที่กด ref นะครับ ระบบจะให้เราเลือก source table นะครับ ก็คือให้เลือกที่ข้อมูลอุปกรณ์ของเราได้เลยนะครับ ก็เป็นการบอกว่าชื่ออุปกรณ์นี้เนี่ยให้ไปดึงมาจากตารางข้อมูลอุปกรณ์นะ แค่นั้นเองครับ ก็กด done ไปได้เลยครับ ชื่อพนักงานก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็อยากจะ refer ไปที่ตารางข้อมูลพนักงานครับ ก็ให้เลือกแบบนี้ครับ แค่นี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปรับในส่วนของตารางยืมให้เสร็จเรียบร้อย เราก็ทำแบบเดิมไปได้เลยครับ หลังจากนั้นครับเราจะไปเพิ่มหน้าคืนและหน้ายืมในแอปของเรากันนะครับ ก็ไปที่ปุ่ม View ตรงนี้ครับ แล้วทำการบวกครับ แล้วก็กด Create New View ได้เลยครับ หลังจากนั้นครับก็ให้เราเลือก New View ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ครับ แล้วทำการเปลี่ยนชื่อ View นะครับเป็นยืมครับ แล้วก็ for this data นะครับให้ดึงข้อมูลมาจากหน้ายืมก็กดแบบนี้ไปได้เลยครับ ให้เลือกว่าหน้าตาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะชอบเลือกเป็นแบบเด็กแบบนี้ครับ ในยืมและคืนนะครับ วันที่ให้เลือกเป็นเดทแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเซฟไปได้เลย ทุกคนจะสังเกตว่าวันที่มันแปลกๆนะครับ ให้เรากดแก้ไขที่วันที่ตรงนี้ได้เลยนะครับไปที่หน้าคืนก่อนนะครับ แล้วก็กดที่ปากกาตรงนี้ แล้วก็ให้เลือกเป็น use long date format แบบนี้นะครับ ก็ยังแปลกอยู่ดีนะครับ อันนี้เนี่ยแปลว่า locale ของเราเนี่ยมันไม่ตรงกันนะครับ ให้ทุกคนทำการแก้ไข locale นะครับ ให้ไปที่การตั้งค่าของไฟล์ Google Sheet นะครับ แล้วก็ให้เปลี่ยนภาษาตรงนี้ครับ แทนที่จะเป็นภาษาไทยนะครับ เราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โดยผมจะเลือกเป็นแบบสหราชอาณาจักรแบบนี้นะครับ แล้วก็บันทึกและโหลดซ้ำได้เลย แล้วก็ทำการ refresh ตรงนี้ครับ และในตารางยืมนะครับ เราก็ทำการกด table setting ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือก localization นะครับ ตรงนี้ให้เลือกตรงกันนะครับ ให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษ United Kingdom ไปได้เลยครับ แบบนี้ครับ เช่นเดียวกันกับตารางคืนนะครับนะแค่นี้ครับ วันที่ก็จะกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับเราสามารถแก้ไขคำพูดตรงนี้ได้นะครับ ว่าเราอยากจะให้มีข้อมูลอะไรขึ้นมานะครับ สมมุติถ้าเกิดว่าผมอยากให้มีเป็นรูปอุปกรณ์มาด้วยนะครับ แบบนี้ทำยังไง แบบนี้เราสามารถใช้วิธีการ look up ได้นะครับ โดยเราสามารถ add virtual column เข้าไปตรงนี้ได้นะครับ และตั้งชื่อว่ารูปอุปกรณ์นะครับ และส่วนตรงนี้ครับเราก็สามารถใส่แบบนี้เข้าไปได้เลยครับ ก็คือเราจะเอาชื่ออุปกรณ์เนี่ยไป look up นะครับ ถ้าเกิดว่า look up ในตารางข้อมูลอุปกรณ์เจอแล้วเนี่ยเราอยากให้มัน return ข้อมูลอะไรมา ก็ให้ return เป็นรูปมาแบบนี้ครับเซฟไปได้เลยครับแค่นี้ครับรูปก็จะขึ้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำเช่นนี้แบบเดียวกันนะครับในคอลัมน์คืนนั่นเองครับ หลังจากนั้นครับตอนนี้เนี่ยเรามีทั้งหมด 3 หน้าแล้วครับ เรายังขาดอีกหน้านึงครับ ผมจะทำการ add หน้าคืนไปด้วยนะครับ ก็กด create new view ครับ ตรงนี้ครับเราก็สามารถเลือกได้ว่าหน้านี้ครับหน้าคืนของเรานะครับ จะไปอยู่ตรงไหนนะครับ ผมก็ให้มันมาอยู่ข้างล่างทั้งหมดเลยแบบนี้นะครับ ข้อมูลพนักงานครับให้ไปอยู่ที่เมนูข้างบนแทนนะครับนี่เพราะว่าจะไม่ได้ใช้เยอะนะครับ ก็ให้กดปุ่มตรงนี้ครับแล้วก็จะเห็นข้อมูลพนักงานนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแค่ข้อมูลอุปกรณ์นะครับ แล้วก็คืนแล้วก็ยืมแบบนี้ครับ ผมปรับหน้าคืนและหน้ายืมให้เหมือนกันนะครับ เราสามารถลงมาข้างล่างนี้ได้นะครับ header เนี่ยเราอยากให้เป็นวันที่ถูกต้องแล้วนะครับ summary column ครับ สมมติผมอยากให้เป็นชื่อพนักงานนะครับ secondary header อยากเป็นให้เป็นชื่ออุปกรณ์แบบนี้นะครับ เราก็สามารถเห็นข้อมูลแบบนี้เลยครับ สมมุติถ้าเกิดว่าพนักงานครับ พอมันเป็นรูปแบบนี้มันอาจจะดูยากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถปรับได้นะครับ โดยให้ไปติ๊กเอา label นะครับ ตอนนี้ label จะอยู่ที่รูปพนักงาน ก็ไปติ๊กเป็นชื่อพนักงานแบบนี้ครับ หรือติ๊กทั้งคู่แบบนี้ก็จะเห็นทั้งรูปแล้วก็ชื่อนั่นเองครับ เราก็มาแก้ที่วิวของหน้ายืมอีกครั้งหนึ่งครับ แบบนี้ครับก็จะขึ้นมาเหมือนกันแล้วนะครับหลังจากนั้นครับเราจะมาลอง test การยืมนะครับถ้าเกิดว่ากดยืมเข้าไปแบบนี้ครับแล้วตอนที่เราเลือกอุปกรณ์เนี่ยจะสังเกตได้เลยครับว่าตอนนี้เนี่ยอุปกรณ์ที่มีมาให้เลือกเนี่ยมันมีมาให้เลือกทั้งหมดเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ชื่ออุปกรณ์เวลาเรากดเลือกตรงนี้เนี่ยมีเฉพาะอุปกรณ์ที่ available เนี่ยทำยังไงวิธีการก็คือให้เรากลับไปที่หน้า data นะครับแล้วไปที่หน้ายืมครับแล้วกดที่ชื่ออุปกรณ์ตรงนี้ครับแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเราจะมีส่วนที่ชื่อว่า data validity นะครับอันนี้ครับจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะเห็นข้อมูลอะไรเวลาที่เรากด drop down ชื่ออุปกรณ์ขึ้นมานะครับเราก็สามารถใส่สูตร select แบบนี้ง่ายๆได้เลยครับถ้าเกิดว่าเราจะยืมอุปกรณ์นะให้ขึ้นเฉพาะอุปกรณ์ที่มีสถานะ available นะครับแล้วก็กด save ไปได้เลยครับแค่นี้ครับลอง save ดูครับสมมุติผมกลับมาหน้าแรกก่อนนะครับสมมุติผมจะยืมอุปกรณ์นะครับผมก็กดบวกไปได้เลยครับตอนนี้ครับเวลาเรากดอุปกรณ์เนี่ยมันจะขึ้นแค่กุญแจร้านกุญแจหลังร้านและก็กล้องแล้วนะครับซึ่งมันก็ตรงกับข้อมูลในชุดอุปกรณ์นะครับที่ตอนนี้เนี่ยมันจะมีของ available แค่3อย่างเท่านั้นเองครับเราก็สามารถทำการยืมได้ผ่านหน้าจอนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองยืมดูสัก1อันนะครับ แล้วทำการเซฟไปได้เลยมาดูที่ข้อมูลใน Google Sheet นะครับตอนนี้จะเห็นเลยว่าการยืมนะครับก็นายดำที่เราใส่ยืมเมื่อกี้เนี่ยก็จะเข้ามาใน Google Sheet เช่นเดียวกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราควรจะต้องทำในการคืนเหมือนกันนะครับว่าถ้าเวลาเราจะคืนเนี่ยเราควรจะดึงข้อมูลคืนนะครับเฉพาะตัวที่เป็น non available นะครับเราก็ไปที่ชื่ออุปกรณ์นะครับไปที่ data validity นะครับแล้วก็ valid if นะครับแล้วก็ใส่สูตรเดียวกันเลยครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากคำว่า available เป็น not available แบบนี้ครับแล้วก็กดดันไปได้เลยหลังจากนั้นครับเวลาที่เราคืนนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เวลาเราเลือกชื่ออุปกรณ์แล้วเนี่ยมันขึ้นมาเลยได้ไหมครับว่าพนักงานที่ยืมไปเนี่ยคือใครนะครับวิธีการก็ง่ายมากๆนะครับในชื่อพนักงานนะครับให้เราใส่สูตรแบบนี้ใน formula ไปได้เลยนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่ามีการใส่ข้อมูลมาแล้วนะครับให้ระบบเนี่ยทำการใส่ชื่อผู้ครอบครองปัจจุบันมาให้เลยครับเพราะว่าถ้าใครยืมไปคนนั้นก็ต้องเป็นคนคืนอยู่แล้วถูกไหมครับหลังจากนั้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็กดเซฟไปได้เลยหลังจากนั้นครับเราจะมาลองคืนกุญแจหลังร้านที่นายดำยืมไปเมื่อกี้ดูนะครับผมก็มากดคืนครับกดบวกตรงนี้ครับแล้วก็เลือกกุญแจหลังร้านนะครับจะสังเกตได้เลยครับว่าชื่อพนักงานเนี่ยก็จะขึ้นมาเลยครับว่าเป็นนายดำนะครับรูปข้างล่างก็ถูกต้องนะครับสามารถใส่หมายเหตุได้แล้วก็ใส่วันที่ที่เราคืนได้ทันทีครับตอนนี้เนี่ยระบบใช้งานเบื้องต้นได้แล้วนะครับและหลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ระบบแบบสแกนยืมสแกนคืนนะครับวิธีการทำยังไงครับง่ายนิดเดียวครับเราก็แค่มาที่ตัวข้อมูลอุปกรณ์ของเรานะครับแล้วก็ทำการเลือกตรงนี้ครับให้เป็นแบบสแกนนะครับตรงไหนที่เราอยากจะให้สแกนได้นะครับตรงคืนครับก็ทำการเลือกชื่ออุปกรณ์นะครับเป็น สแกนเหมือนกันครับ ยืมก็เลือกเป็นสแกนครับ หลังจากนั้นครับตอนที่เรายืมข้อมูลนะครับ เรากดบวกตรงนี้ครับ มันจะมีปุ่มสแกนมาให้เราแบบนี้เลยครับ เราก็สามารถกดบวกเพื่อสแกนข้อมูลได้เลยนะครับ มาถึงตอนนี้ทุกคนก็น่าสงสัยว่าอ้าวแล้วเราจะเอา QR code ของอุปกรณ์มายังไงนะครับ เราสามารถที่จะมาที่หน้า Google Sheet ของเรานะครับ แล้วก็สร้างหน้าใหม่ครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น QR code แบบนี้ก็ได้นะครับและเราทำการดึงข้อมูลอุปกรณ์มาครับ ก็คือใช้สูตร Unique นะครับ มันจะดึงข้อมูลอุปกรณ์ทั้งหมดที่เรามีนะครับ หลังจากนั้นครับเราสามารถที่จะใส่สูตรเพื่อทำการดึง QR code มาได้เลยนะครับ โดยการใส่สูตรแบบนี้ลงไปครับ แล้วก็ทำการดึงยาวลงมาแบบนี้ได้เลยครับแล้วมันจะบอกครับว่าสูตรกำลังจะดึงข้อมูลมาจาก API นะครับ ให้เรากดอนุญาตแบบนี้ครับ นี่เราจะได้ QR code มาแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากได้ QR อุปกรณ์ตัวไหนนะครับ เราก็เอาไปปริ้นนะครับ แล้วก็ไปติดที่อุปกรณ์ตัวนั้น เวลาที่เรายืมคืนนะครับ เราก็ทำการสแกน QR code นี้ได้เลยนะครับ โดย QR code นี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันก็คือการเอาชื่ออุปกรณ์นะครับ มาแปลงเป็น QR code นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นทุกคนจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ หรือทุกคนจะไปที่เว็บไซต์ครับ แล้วก็พิมพ์ว่า QR code generator แบบนี้ก็ได้นะครับ ทุกคนก็จะเจอเว็บไซต์เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยครับว่าเราอยากจะ generate QR จากเว็บไซต์ไหนนะครับเราก็สามารถใส่คำว่ากุญแจรถส่งของเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็กดสร้างได้เลยครับแค่นี้ครับเราก็จะได้ QR code ที่เป็นคำว่ากุญแจรถส่งของแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเอามาใช้กับแอปของเราได้เช่นเดียวกันครับ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแอปพลิเคชันในการทำระบบยืมคืนอุปกรณ์ภายในบริษัทนะครับ ซึ่งทุกคนถ้าเกิดว่าอยากจะปรับให้เข้ากับองค์กรนะครับ ก็สามารถเอา trick และก็เทคนิคที่ผมได้พูดในคลิปในวันนี้นะครับ ไปลองปรับใช้ดูได้เลยครับ คลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ